สวัสดีเพื่อนๆชาวเด็กดีทุกคนค่ะ กับตันแอนบาซีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับเมื่อวานนะคะ วันที่ 1 เมษายน วัน April Fool Day นะคะ ไม่รู้ว่าอะไรโกหกอันไหนเป็นเรื่องจริงกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็สทศค่ะ เมื่อบ่าย3 โมงนะคะ ก็ได้ประกาศออกมานะคะ ผล GAT PAT เอ๊ะ April Fool Day หรือเปล่ามันยังไม่อยากมีใคร คือยังไม่อยากเชื่อ คือแบบเอ้ยโกหกเป็นเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย สรุปคือออกมาจริงนะคะแล้วเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะกับสำหรับผลคะแนนแกทแพทรอบที่ 2 ค่ะ สำหรับตัวแอนนะ เดี๋ยวแบบคือคลิปนี้คงไม่ได้บอกว่าได้ยังไงเท่าไหร่อย่างไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคงมีคลิปออกมาเต็มๆนะคะ ว่าทั้ง 4 กัปตันนะคะ ได้แต่ละวิชาอยากได้เท่าไหร่กันบ้าง ครั้งนี้นะคะเผยออกจริงๆ ถึงจะน้อยจะมากหรือจะอะไรอย่างเงี้ยก็เผยให้ดูแล้วนะคะ จะได้ไม่มีการ โต้ หาข้อหาอะไรอย่างเงี้ย ในคะแนนโอเน็ตครั้งที่แล้วอะค่ะ เพราะว่าก็เข้าไปอ่านก็เสียความรู้สึกนิดนึงนะคะ เพราะว่าถึงจะอยากรู้แค่ไหนก็ไม่ควรพูดคำหยาบอะค่ะ ค่ะ แล้วก็ สำหรับผลคะแนนรอบนี้นะคะ ก็ถือว่า ได้น้อยกว่าที่ตั้งเป้าไว้ แต่ถามว่าเสียใจไหมไม่เสียใจค่ะ เพราะว่าเราทำเต็มที่แล้ว แล้วผลออกมาคือมันได้เท่านี้ คือเสียใจไปมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาค่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะคะที่คิดว่าเอ้ยตัวเองได้น้อยแล้วไม่ติดนะคะ ลอง เอาคะแนนนะคะเป็นคำนวณในที่เว็บเด็กดีนะคะ แล้วก็ลองคำนวณเยอะๆเยอะๆแล้วก็มาดูเนี่ยว่าแบบมันต้องมีส่วนที่เป็นไปได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยว่า คือถ้าติดลบมากๆเนี่ยก็ไม่ควรเอาอะค่ะนะคือถ้าแบบติดลบแค่100 200อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ ก็คือลองไปคำนวณคะแนนดูนะคะ แล้วตอนนี้เว็บเด็กดีค่ะ ก็มีเปิดให้ยื่นนะคะ ว่าจะให้พี่ๆเนี่ยค่ะ ช่วยเลือกยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีวิธีการอย่างในเว็บเด็กดีนะคะ ก็เข้าไปดูกันได้ค่ะ ก็ อากาศร้อนๆแบบนี้กับคะแนนที่เพิ่งออกมาแบบสดๆร้อนๆนะคะ ต้อนรับซัมเมอร์นี้มากเลยค่ะ ค่ะ ก็ไม่ตอนนี้ก็ <laughs> ค่ะ ตอนนี้ก็ พูดไม่ออกพูดไม่ถูกเลยทีเดียวนะคะ ก็พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย